สวัสดีครับ พบกับนายก๋อง Channel อีกแล้วครับ
หาเจ้าของเบิ่งว่าเจ้าของเพิ่นบ่ให้สิหัว
มาเด้อค่ะ มากินข้าว มื้อนี้ก็ได้นึ่งปลาค่ะ ปลาหยังก่อยาย
นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ค่ะ ตัวบักใหญ่ใหญ่ ยายเพิ่นไปตกมาได้ ตัวนี้จักโลนะยาย
2 โล 2
2 โล 2 นี่แหละค่ะ ตัวบักใหญ่ นึ่งปลาใส่ผักค่ะ มีบักน้ำ มีบักเขือ ดอกแค ผักกระเจียว
ผักสาบ
แล้วก็ผักสาบค่ะ ตำแจ่ว ข้าวเหนียวค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน เป็นตาแซ่บบ่ลูก
ครับ
อ้วน ก๋องเป็นตาแซ่บบ่ลูก
มันกินได้กว้าง
ครับ
ก๋อง
ครับ
มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน
เฮ้ย อันหายาท่านเด้อ เขาเย็นบาทมัน
เอาไอ้จ้อยก็กินแหม ไอ้อ้วนพากินอยู่นั่น แซ่บบ่ลูก
ครับ ครับ
แม่ง
มันแล้วครับ แซ่บๆ กับวันนี้ไหม
จ้ำแจ่ว เอาข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว แล้วก็มาตัก นี่ค่ะ ข้าวสวยกับผัดกะเพรา เป็นไดหมู่เจ้าว่า ลูกเต้าหมู่ข่อย กินสองทางเลยเด้อค่ะ เอาไอ้จ้อยก็กินคือกันนะ อ้ายพากินนั่น
แม่มันทำ คุยกับมึงกันนะ คุยแก้ว
ป๊าด คุยว่ามันลาบงัวเนาะบัดนี้ อื้อหือ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นายก๋องแหน่เด้อครับผม